ก็วันนี้นะคะได้มารับวีซ่า D4 ค่ะวีซ่า D4 นี่เป็นวีซ่าเกี่ยวกับประเภทอะไรคะก็ไปเรียนภาษาค่ะ ก็เป็นวีซ่านักเรียนนะคะ เรียนระยะยาว 6 เดือนเลยนะคะทุกคนทำไมเราถึงตัดสินใจที่จะไปเรียนที่มซอกังคะ ก็เคยมีประสบการณ์การเรียนที่มหาวิทยาลัยซอกังมาแล้วด้วย แล้วก็รู้สึกชอบการเรียนการสอนที่เข้าใจง่าย สนุก แล้วก็สามารถใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ
สวัสดีค่ะ KT. VISA นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สถานทูตเกาหลีประจำประเทศไทยนะคะ วันนี้นะคะเราก็พาลูกค้านะคะ มารับวีซ่านั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อจูนนะคะ ก็วันนี้นะคะได้มารับวีซ่า D4 ค่ะ เพราะว่าผ่านเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทำไมเราถึงตัดสินใจที่จะไปเรียนที่มซกังคะ
ก็เคยมีประสบการณ์การเรียนที่มหาวิทยาลัยซอกังมาแล้วด้วย แล้วก็รู้สึกชอบการเรียนการสอนที่เข้าใจง่ายสนุก แล้วก็สามารถใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ
ค่ะ แล้วเราชื่นชอบอะไรในประเทศเกาหลีบ้างคะ ถึงทำให้เราแบบมีแรงบันดาลใจที่อยากจะไปเรียนภาษาเกาหลีอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆก็คือชอบการใช้ชีวิตที่นู่นน่ะค่ะคือมันสะดวกสบายง่ายแล้วก็รู้สึกเข้ากับตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆแล้วก็ชอบ K-pop <laughs> หรือว่า drama อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ชอบค่ะ
สายซีรีส์สายเคป๊อปติ่งอะไรอย่างเงี้ยคือโดนใจเลยนะคะทุกคนแล้วประทับใจอะไรในบริการของบริษัท KT. VISA เราบ้างคะ
KT VISA ก็คือพูดคุยง่ายค่ะถามถามแล้วตอบไวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมีอะไรก็สามารถสงสัยอะไรก็ถามได้หมดเลยค่ะ
อยากแนะนำอะไรให้กับน้องๆ หรือคนที่อยากจะไปทำวีซ่า D4 อยากไปเรียนภาษาเกาหลีบ้างไหมคะ
ถ้าใครที่อยากไปเรียนนะคะก็แนะนำว่าให้ตั้งใจไปเลยค่ะจะได้ประสบการณ์เยอะแยะเลยค่ะแล้วก็สามารถเอามาใช้ได้ทั้งที่เกาหลีหรือว่ากลับมาใช้ที่ไทยก็ได้ค่ะ
ถือว่าวันนี้แบบผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ วีซ่าของลูกค้าก็ผ่านแล้วทางเราก็ดีใจด้วยนะคะยังไงวันนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ